โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนประจำกินนอน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมือง จังหวัดตาก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 858 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 102 คน โดยมีนายสรยุทธ เรืองน้อย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก และผู้ด้อยโอกาสทั้ง 10 ประเภท เข้ารับการศึกษา โดยมีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ ผู้เรียนได้รับการฝึกทักษะพื้นฐานงานอาชีพ และมีทักษะการดำรงชีวิต อีกทั้งโรงเรียนได้จัดการศึกษาตามแนวทางการจัดการศึกษาสำหรับโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ ของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ จึงทำให้โรงเรียนมีรูปแบบการจัดการศึกษาคือ การจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีแผนการเรียนปกติตามหลักสูตร ซึ่งเป็นแผนการเรียนที่พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้พื้นฐานตามมาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้เรียนได้รับการเตรียมเพื่ออาชีพในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จากรายวิชาเพิ่มเติมที่โรงเรียนจัดให้ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีแผนการเรียนปกติตามหลักสูตร ที่พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถทางวิชาการ เพื่อให้สามารถเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา ผู้เรียนจะได้รับการเตรียมเพื่ออาชีพ กลุ่มงานอาชีพ และจากรายวิชาเพิ่มเติม โดยมีแผนการเรียน 7 แผนการเรียน ได้แก่ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ศิลปภาษา ภาษาอังกฤษ
It's the biggest room in my house.
และภาษาจีนคหกรรม
My three roommates use it a lot too.
อุตสาหกรรม เกษตรกรรม ธุรกิจ และเครื่องประดับเงิน การจัดการศึกษาในรูปแบบเสริม ตามแนวทางการจัดการศึกษาสำหรับโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ ของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ มี 3 รูปแบบ ได้แก่ ทวิศึกษา ทวิภาคี และรายวิชาอาชีพระยะสั้น ซึ่งโรงเรียนในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สามารถเลือกจัดได้ตามบริบทและศักยภาพของโรงเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก ได้ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาในรูปแบบเสริมทั้ง 3 รูปแบบ โดยรูปแบบเสริมทวิศึกษา โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการจัดการศึกษาแบบทวิภาคี ไทยอิสราเอล อารวา โดยส่งนักเรียนสายการเรียนเกษตรเข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด มหาสารคาม ศรีสะเกษ เป็นเวลา 6 เดือน หลังจากนั้น นักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกเข้าโครงการจะฝึกงานด้านภาคปฏิบัติที่ประเทศอิสราเอล เป็นเวลา 1 ปี 6 เดือน และจะได้รับค่าตอบแทนในระหว่างการฝึกงานอีกด้วย การส่งเสริมการจัดการศึกษาในรูปแบบเสริมทวิภาคี โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก ได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมโครงการต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากสถาบันผู้ประกอบการ หรือสถาบันการศึกษา อาทิเช่น
โครงการโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทารา
สถาบันไทยเยอรมัน โครงการผลิตช่างเทคนิคแก่ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส กาญจนาภิเษก วิทยาลัยช่างทองหลวง ร่วมกับบริษัท Beauty Gem Factory จำกัด สาขาวิชาเครื่องประดับอัญมณี เป็นต้น สำหรับการส่งเสริมการจัดการศึกษาในรูปแบบเสริม รายวิชาอาชีพระยะสั้น โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก ได้พิจารณาถึงบริบท ศักยภาพ และความพร้อมของโรงเรียน จึงได้เลือกรูปแบบรายวิชาอาชีพระยะสั้นในการจัดการศึกษา โดยทางโรงเรียนจัดทำหลักสูตรอาชีพระยะสั้นจำนวน 32 รายวิชา ที่สอดคล้องกับ 5 กลุ่มอาชีพ ของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ได้แก่ กลุ่มงานคหกรรม กลุ่มงานอุตสาหกรรม กลุ่มงานพาณิชยกรรมและบริการ กลุ่มงานเกษตรกรรม และกลุ่มงานความคิดสร้างสรรค์ การจัดรายวิชาอาชีพระยะสั้นของโรงเรียน เป็นการจัดการเรียนรู้ประสบการณ์ทางด้านอาชีพให้กับผู้เรียน นอกเหนือจากการเรียนการสอนตามโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา โดยเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อมุ่งพัฒนาทักษะกระบวนการ และทักษะด้านการประกอบอาชีพ โดยมีลักษณะการเรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติที่มีความยืดหยุ่นด้านเนื้อหา ระยะเวลาเรียน และความเหมาะสมกับความถนัด ความสนใจ และศักยภาพของผู้เรียน โดยมีการบริหารหลักสูตรอาชีพระยะสั้น และเวลาเรียนดังนี้ รายวิชาอาชีพระยะสั้นจำนวน 32 รายวิชา จะเปิดทำการสอนบูรณาการคาบลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ของทุกวันอังคาร เวลา 13 นาฬิกา ถึงเวลา 16 นาฬิกา 20 นาที ระยะเวลา 4 คาบต่อ 1 สัปดาห์ โดยนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จะเลือกเรียนรายวิชาอาชีพระยะสั้น ที่ตนเองสนใจและถนัด โดยส่วนใหญ่นักเรียนที่เลือกเรียนรายวิชาอาชีพระยะสั้น จะเลือกต่อยอดจากแผนการเรียนที่ตนเองกำลังศึกษาอยู่ เพื่อที่ฝึกทักษะอาชีพนั้นๆ ให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้น ในคาบงานอาชีพ นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก จะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยทางโรงเรียนได้ส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ในการฝึกปฏิบัติ อีกทั้งยังสนับสนุนการนำปราชญ์ชาวบ้าน หรือวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ เข้ามาจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน อาทิเช่น วิทยากรจากวิทยาลัยเทคนิคตาก วิทยากรจากผู้ประกอบอาชีพช่างเสริมสวย ช่างนวดแผนไทย เป็นต้น รายวิชาอาชีพระยะสั้น วุ้นกะทิแฟนซี เป็นหนึ่งในรายวิชาอาชีพระยะสั้นของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก ในปีพุทธศักราช 2567 รายวิชาอาชีพระยะสั้นวุ้นกะทิแฟนซี เป็นหนึ่งใน Best Practice ของโรงเรียน ซึ่งได้นำเนื้อหาหลักสูตรวิชาอาชีพระยะสั้น พุทธศักราช 2558 ของอาชีวศึกษา และหลักสูตรอาชีพระยะสั้นของการศึกษานอกโรงเรียน โดยนำสมรรถนะและเนื้อหาสาระของหลักสูตรทั้งสอง มาพัฒนาเป็นหลักสูตรอาชีพระยะสั้น วุ้นกะทิแฟนซี ว้าววุ้น ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก ในปีพุทธศักราช 2567 รายวิชาอาชีพระยะสั้นวุ้นกะทิแฟนซี มีครูผู้สอนจำนวน 3 คน มีนักเรียนจำนวน 24 คน มีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ และรายได้ระหว่างเรียนให้กับผู้เรียน ใช้เวลาเรียน 80 ชั่วโมง ภาคทฤษฎี 8 ชั่วโมง ภาคปฏิบัติ 72 ชั่วโมง เนื้อหาของหลักสูตรประกอบไปด้วย 4 หน่วยการเรียน มีเอกสารประกอบการเรียน ใบงาน ใบความรู้ วัสดุอุปกรณ์การทำวุ้นกะทิแฟนซีที่เพียงพอ และห้องปฏิบัติการงานอาชีพสำหรับนักเรียนในการฝึกปฏิบัติ รายวิชาอาชีพระยะสั้น วุ้นกะทิแฟนซี ได้สนับสนุนให้นักเรียนเกิดรายได้ในระหว่างเรียน โดยการจัดจำหน่ายผลผลิตของนักเรียน ณ ศูนย์บ่มเพาะอาชีพ ร้านค้าชิคุรินคอฟฟี่ช็อป ซึ่งเป็นร้านค้าของสหกรณ์โรงเรียน และจัดจำหน่ายผลผลิตให้แก่โครงการอาหารกลางวันโรงเรียนอีกด้วย นอกจากนี้เรายังจัดจำหน่ายผลผลิตในงานเกษตรแฟร์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ท้อ บ้านลานสาง และงานกรีนมาร์เก็ตของกระทรวงพาณิชย์ นักเรียนที่สำเร็จหลักสูตรรายวิชาอาชีพระยะสั้น วุ้นกะทิแฟนซี จะมีความรู้ความเข้าใจ และผลิตได้อย่างชำนาญและมีคุณภาพ อีกทั้งยังสามารถบริหารจัดการอาชีพการทำขนม และเกิดรายได้ระหว่างเรียน และสามารถนำความรู้และทักษะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และประกอบอาชีพได้ในอนาคต การจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ โดยการจัดรายวิชาอาชีพระยะสั้น วุ้นกะทิแฟนซี ซึ่งเป็นหนึ่งใน Best Practice ของหลักสูตรอาชีพระยะสั้น ที่ทางโรงเรียนได้จัดเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร และประสบการณ์ด้านอาชีพ ให้แก่ผู้เรียน โดยได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ ทั้งยังส่งเสริมการสร้างอาชีพ และรายได้แก่ผู้เรียนต่อไปในอนาคต และเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม และเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตของนักเรียนสมดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า อยู่เมืองหรืออยู่ป่า ได้รับการศึกษาเสมอกัน